ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์มหาสกุลมหาวิโรนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะท่านประธานนะคะดรสุขุมมูลเมืองแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ค่ะดิฉันนะคะศศิพิมพ์แขสิงโทราชค่ะจะนำ เสนอโครงร่างงานวิจัยเรื่องแนวทางการพัฒนารูปแบบของการบริหารงานการการบริหารงานการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศล้านนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่มาของการทำวิจัยนะคะก็สืบเนื่องมาจากมีการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นะคะในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะส่งผลกระทบต่อการศึกษาเป็นอย่างมากทำให้มีการปรับตัวในสถานการณ์ปัจจุบันและก็ต้องเตรียมตัวเพื่ออนาคตในการเรียนการสอนเข้าสู่เข้าสู่ชีวิตวิถีใหม่ New Normal นะคะและทางกระทรวงศึกษาธิการเองจึงมีนโยบายของการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิดตามแนวคิดที่ว่าการเรียนรู้นำการศึกษาโรงเรียนอาจหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ในทุกระดับชั้นและทุกประเภทของการศึกษาค่ะ ซึ่ง ในสถานการณ์นี้นะคะทำให้ครูไม่ทำไม่ได้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะในการทำนะคะก็เพื่อศึกษาสภาพปัญหานะคะที่ครูที่ครูพบในการสอนออนไลน์นะคะแล้วก็สองเพื่อศึกษาแนวทางในการจัดกระบวนการเรียนการสอนออนไลน์ของครูค่ะ วิธีการดำเนินการนะคะก็หนึ่ง ศึกษาคุณลักษณะและทักษะเพื่อ เพื่อคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะก็คือเปลี่ยนวิธีการความรู้ไปสู่ ไปสู่ทักษะนะคะจากครูเป็นหลักก็เปลี่ยนเป็นนักเรียนเป็นหลักค่ะแล้วก็ทฤษฎีของ Constructivist นะคะ แล้วสามการใช้เครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูลงานวิจัยสี่การสนทนากลุ่มนะคะห้าวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสปัญหาและอุปสรรคนะคะแล้วก็บริบทของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศล้านนาแล้วก็ศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ขอบเขตในการทำวิจัยนะคะก็ได้แก่ผู้บริหารครูนักเรียนของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศล้านนานะคะกลุ่มประชากรตัวอย่างประมาณห้าสิบคนค่ะขอบเขตขอบเขตของการ ของด้านเนื้อหานะคะก็เราจะใช้การศึกษาค้นคว้า แนวคิดของ Constructivist นะคะ ซึ่งแนวคิดของ Constructivist เนี่ยจะมีอยู่ห้าขั้นตอนนะคะก็คือเรื่องของการนำเข้าสู่บทเรียนเรื่องของกระบวนการสอนเรื่องของขั้นสรุปแล้วก็การฝึกทักษะการนำไปใช้แล้วก็การประมวลผลนะคะซึ่งแนวคิดทฤษฎีนี้จะให้คุณครูมีความพร้อมมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อพัฒนานำไปต่อยอดเองได้แล้วก็ให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์มากขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็ทำให้เราทราบถึงข้อเสนอแนะเกี่ยวกับปัญหา และก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ครูพบในการเรียนการสอนออนไลน์ค่ะ แล้วก็ผลที่จะได้รับในการวิจัยนะคะ เราสามารถใช้เป็นแนวทางในการจัดกระบวนการการสอนออนไลน์ของครูค่ะ ซึ่งนะคะจากการวิจัยเนี่ยเราก็จะศึกษาสภาพการใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะของคุณครูที่ยังไม่มีความชำนาญนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการสร้างสื่อการสอนที่ สภาพปัญหาก็คือว่าคุณครูใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์ยังไม่ชำนาญนะคะ การใช้สื่อการสอนที่ยังไม่กระตุ้นความสนใจของนักเรียนนะคะ คุณครูบุคลากรของเราบางส่วนเนี่ยค่ะ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยียังไม่มากพอนะคะ แล้วก็การบริหารงานติดตามการเรียนการสอนออนไลน์ในสถานศึกษาเนี่ยที่เป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่องนะคะ เราก็จะนำปัญหานี้นะคะมาศึกษาในเรื่องของการ ใน การศึกษาเอกสารหลักฐานแนวคิดแนวคิดทฤษฎีการบริหารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยการ สัมภาษณ์คุณครูนักเรียนผู้บริหารสถานศึกษาหัวหน้าฝ่ายต่างๆนะคะ ตามโครงสร้างของของโรงเรียนค่ะ แล้วก็นำปัญหามานำวิเคราะห์ปัญหาสร้างรูปแบบการสอนตรวจสอบความเหมาะสมการบริหารงานในโรงเรียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำ หลักฐานต่างๆเนี่ยค่ะมาสนทนากลุ่มเพื่อสร้างแนวทางพัฒนานะคะ การเรียนการสอน พัฒนาโรงเรียนโดยสนทนากลุ่มของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ แล้วก็จะนำไปสู่การพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์ของโรงเรียนสารสาสน์วิเทศล้านนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณ <coughs> สสิพิมพ์นะฮะสสิพิมพ์แขใช่ไหม
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะฮะน่าสนใจนะฮะ ตอนนี้การสอนออนไลน์กำลังเป็นระบบเป็นทางเลือก คิดว่า จะยังคงอยู่นานนะในระบบนี้นะฮะ ผมเองตอนนี้ก็สอนออนไลน์ตรงนี้นักศึกษาจีนอยู่ประเทศจีนนู่น คนเรียนนะคน คนสอนอยู่เนี่ยนะมาสองปีแล้วเนี่ยนะฮะก็จะคุ้นเคยกับระบบนี้ เมื่อก่อนนี้ก็นึกว่าเราแก่แล้วนะฮะมามา ระบบนี้เราคงไม่คุ้นแน่ๆแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะชินแล้วล่ะนะฮะพอใช้เข้าไปคิดว่า มันขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีต่างๆมันไปเร็วเดี๋ยวนี้นะฮะ แล้วกระบวนการเรียนรู้มันก็ต้องเปลี่ยนไปนะไอ้ที่เรามานั่งในห้องเรียนนั้นมันจะค่อยๆหดหายไปหรือว่าลดน้อยลงลดความสำคัญลงนะฮะไอ้ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงว่าระบบการศึกษาเขา เขาได้ ตระหนักหรือว่าได้เตรียมการสำหรับเรื่องนี้ไว้อย่างไรมันต้องเปลี่ยนแน่นอนนะฮะในโลกปัจจุบันนะฮะซึ่งก็ดีแล้วที่เรามีงานวิจัยประเภทอย่างนี้นะขึ้นไปก็จะได้สนับสนุนนะเผื่อว่าจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าในระดับนโยบายก็ดีระดับปฏิบัติในโรงเรียนก็ดีหรือแม้ว่าในระดับผู้เรียน ก็ดีอย่างนี้นะฮะก็จะได้ปรับตัวกันให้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 ถูกต้องหรือว่าได้แนวทางที่ถูกต้องต่อไป ครับ ผมสรุปอย่างนี้นะว่าของคุณ <coughs> สิริ สิริพิมพ์เนี่ยนะสิริพิมพ์แขนเนี่ยนะฮะ ตัวประเด็นปัญหาจริงๆก็คือในเรื่องของการที่จะสอนออนไลน์เนี่ยนะฮะนะฮะความสะดวก ความจำเป็นที่ต้องใช้ในการสอนออนไลน์ก็โอเคอันนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็ ไม่ต้อง ไม่ต้อง discuss กันละนะฮะมันจำเป็นจริงๆนะฮะก็ไม่จำเป็นได้ยังไงก็ให้ให้ work from home เนี่ยนะมัน มันมันก็ต้องออนไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนี่นะฮะมันเป็นนโยบายของตั้งแต่กระทรวงมานะฮะอ่าผมจะเป็นมีอยู่แล้วนะฮะแล้วมันก็จะมีต่อไปก็ยังไม่คิดว่าตอนนี้มันจะหยุดง่ายๆนะวันนี้นะก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ประเทศไทยอยู่ใน เกณฑ์ระวังสีแดงแล้วนะฮะมันมันยังไม่หยุดง่ายหรอกครับตอนนี้นะฮะก็ต้องสู้ต่อไปนะฮะ ทีนี้ <coughs> การที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะในเรื่องประเด็นในเรื่องการสอนออนไลน์อย่างที่คุณ ผู้วิจัยได้ได้ได้ระบุเอาไว้ตรงนี้ว่าปัญหาต่างๆในเรื่องทักษะในแต่ละเรื่องอะไรก็ดีเนี่ยนะฮะ มันมันมันก็ยังมีอยู่นะฮะซึ่งจำเป็นจะต้องแก้ปัญหานี้ต่อไปนะฮะ ซึ่งผู้วิจัยได้เสนอรูปแบบนะฮะรูปแบบในการเรียนออนไลน์นี้โดยใช้ทฤษฎี constructivism ใช่ไหม ซึ่งก็จะมีกระบวนการอยู่ห้าขั้นตอนของมันเนี่ยนะฮะที่เชื่อว่ากระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ที่ จะแก้ปัญหาในเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์ได้ แต่โดยปกตินะฮะที่เราใช้เคยใช้กันอยู่ไอ้ constructivism เนี่ยมันก็คือสอนในปกตินะฮะแต่ตอนนี้เรากำลังจะปรับปรุงนะฮะพัฒนา ก็คือ อะไร adapt ของมันนะ adapt ไปให้มันสอนออนไลน์ได้มันเข้ากับซอฟต์แวร์ต่างๆให้เข้ากับ การแก้ปัญหาต่างๆได้ตรงนี้คือปัญหาของเรา เราเราจะทำตรงนี้นะฮะ ก็โอเคเพราะฉะนั้นขั้นตอนของผู้วิจัยนี้นะก็จะเน้นหนักในเรื่องที่จะได้มาซึ่งรูปแบบตัวนี้ นะฮะ ถามนิดนึงว่ารูปแบบที่จะได้ตรงนี้จะได้มาอย่างไร นะฮะเอาละรู้แล้วว่าไอ้กรอบที่จะใช้นั่นคือกรอบนี้นะฮะ constructivism นะฮะแต่ว่า เวลาทำจริงๆนะแต่ละอันในขั้นตอนที่หนึ่งการนำเข้าสู่ประเด็นการเรียนการสอนเนี่ยอ้าวทำยังไงมีรายละเอียดยังไงเพราะมันออนไลน์ผู้วิจัยมันจะมายืนอยู่หน้าชั้นเรียนแล้วตอนนี้นะฮะมันจะมีรูปแบบอะไรเป็นยังไงอันนี้จะทำยังไงที่จะได้สิ่งพวกนี้มาได้วิธีปฏิบัติอย่างนี้มา
อันนี้เราก็จะมีแบบมีแบบประเมินครูค่ะเหมือนกับแบบนิเทศแล้วก็ให้มีผู้ช่วยผู้บริหารนะคะเข้าไป
อืม โอเค
ทำการช่วยเราในการประเมินครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเคควรจะเป็นการประเมินความจำเป็นด้วยนะ
ค่ะ
ดูว่าใครนะจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าใครขาดอะไรใครมีอะไรอยู่แล้วเป็นต้นทุนอยู่แล้วอย่างนี้นะฮะใครต้องการพัฒนาในเรื่องอะไรอย่างไรอย่างนี้ใช่ไหมอันแรก
ค่ะ
โอเคเสร็จแล้วก็เอาไอ้ตรงนั้นมาอ่ามาใส่ในรูปแบบตรงนี้นะฮะไอ้ไอ้กรอบห้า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 เรื่องนี้นะฮะอ่าเพื่อให้เป็นเชิงปฏิบัติให้มัน practical ที่จะสามารถเอาไปปฏิบัติได้อ่าอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็โอเควิธีการนี้อ่าก็คือนอกเหนือจากใช้อ่าอันนี้เป็นแบบสอบถามใช่ไหมแบบสำรวจใช่ไหม
เป็นแบบประเมินค่ะ
เป็นแบบประเมินนะฮะประเมินความจำเป็นนะอย่างนี้โอเคก็ประเมินความจำเป็นตรงนี้ก็รู้ว่าใครจำเป็นเรื่องอะไรนะฮะก็เอาเรื่องนั้นมาใส่ไว้ในกระบวนการนะครูส่วนใหญ่เราจำเป็นต้องพัฒนาต้องรู้เรื่องอะไรต้องทำยังไงในการสอนออนไลน์นี้ก็ใส่เข้าไปก็โอเคทีนี้รูปแบบตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
เอาละเมื่อได้รูปแบบออกมาแล้วรูปแบบก็ออกมาในรูปที่เป็นเอกสารถูกไหม
ค่ะ
อ่ามันก็จะเป็นคู่มือนะเป็นคำที่บอกขั้นตอนในการทำ input มีอะไรบ้าง output ยังไงอ่า process ดำเนินการยังไง output อยากได้อะไรเกิดขึ้นจะประเมินผลสำเร็จอะไรอย่างไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือคร่าวๆของรูปแบบมันก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้จากการวิจัยของเราว่าอาจะออนไลน์อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าในเรื่องของการสอนในอะไรสักอย่างอะไรตรงนี้นะฮะมันจะเริ่มมีขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่ในแต่ละเรื่องอย่างนี้นะฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าเอาละทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า ไอ้รูปแบบที่เรา สร้างขึ้นเนี้ยนะฮะ เออมันตอบสนองความจำเป็นความต้องการ อ่าหรือว่าทำให้ ผู้เรียนให้ครูนี่นะเอา ตรงๆเลย สามารถ ที่จะเอาไปใช้ได้จริงเอาไปสอนออนไลน์ได้จริงและที่สำคัญก็คือเกิดผลจริงๆต่อนักเรียน นะตามวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนนะฮะจะรู้ได้อย่างไรครับมีวิธีการยังไงให้รู้
ตรงนี้นะคะเราก็จะให้ผู้ปกครองนะคะเป็นคนประเมินเราด้วยหนึ่งนะคะจากการสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะคะแล้วก็อันที่สองจากผลสัมฤทธิ์ของการสอบของของนักเรียนค่ะแล้วก็อันที่สามจากการประเมินเพื่อนครูเพื่อนครูด้วยกันค่ะ
โอเคนะ ตกลงก็คือถาม stakeholder นี่นะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งผู้เรียนก็คือผลสัมฤทธิ์ดูจากผลสัมฤทธิ์ตรงนี้มาประเมินว่าอ่าออนไลน์นี่มันแตกต่างไหมกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอนในห้องสอนปกตินะฮะ อันที่สองก็คือประเมินจากครูผู้สอนเองนะฮะอาจจะเป็นความพึงพอใจนะถามว่า practical ไหมใช้ได้แล้วสะดวกไหม ใช้เป็นไหมอะไรนี้นะใช้ไม่ได้อะไรทำนองนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อันที่สามก็คือความพึงพอใจของผู้ ของผู้ปกครองนะฮะก็คือบ้าน
ค่ะ ค่ะ
โอเค โอเค ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าอยากจะให้
อืม
ชัดเจนในตรงนี้ว่าแต่ละกลุ่มอาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ อย่างกลุ่มนักเรียนก็คือประเมินจากผลสัมฤทธิ์ผลการเรียนนะผลสัมฤทธิ์ดูจากอะไรยังไงนี่ให้ขอให้มีรายละเอียดนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ประเมินจาก ผู้ปกครองอ่าประเมินจากผู้ปกครองนี่ก็ประเมินความพึงพอใจนั่นแหละนะฮะอ่าจะใช้อะไรประเมินยังไง ประเมินออนไลน์ออฟไลน์แล้วก็แล้วแต่นะฮะประเมินจากครูก็คือประเมินว่าใช้แล้วมัน practical ไหมนะเอาไปใช้ได้ไหมนะออนไลน์แบบนี้นะ ใช้แล้วมันเกิดปัญหาความยุ่งยากต่อเขาไหมอะไรเนี้ยนะฮะก็คือประเมินอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่าพอประเมินเสร็จก็คือได้รูปแบบ ถูกไหมได้รูปแบบ
ค่ะ
พร้อมที่จะเอาไปใช้ได้ในขั้นต่อไปทีนี้ถามนิดหนึ่งว่า ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องมี ในกรณีที่รูปแบบมันมีอย่างนี้นะบางอย่างมันก็ต้องต้องการเสริมสมรรถนะบางบางอย่างครูมันก็ยังทำไม่เป็นซะตามรูปแบบนี้ มันจะต้องมีการ เสริมอันนี้ไหมมีการฝึกอบรมเพิ่มเติมให้กับครูมีอะไรไหมแบบนี้ในรูปแบบของเรา
ค่ะเบื้องต้นเราก็จะมีคุณครู buddy เราเรียกเราเรียกว่าคุณครู
อืม
buddy อะค่ะ
โอเค
คือคุณครูที่เก่งเนี่ยไปประกบคู่กับคุณครูที่อาจจะยังไม่
โอเค โอเคอันนี้ต้องใส่เข้าด้วยนะมันก็จะอยู่ในส่วนของของงานวิจัยเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่เราจะทำอะไรยังไงเพราะมันจะปรากฏอย่างนี้ว่ามันก็จะมีครูบางท่านนะฮะเอ้ยมันทำไม่เป็นหรอกโอ้ยอย่าให้มันใช่ซูมนี่มันซูมยังไงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็เข้าได้เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็อันนี้ใส่ password เข้าไปก็ไม่รับอะไรเนี่ยนะฮะ อ่ามันต้องมีวิธีการที่จะให้เขาทำอันนี้เรื่องของครูนะฮะ ส่วนเรื่องของนักเรียนผลผลการเรียนอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วจะใช้ จี พี เอ ใช้อะไรก็ตามใจก็ผลสัมฤทธิ์วัดง่ายอยู่แล้ว ส่วนผู้ปกครองก็ไม่น่ามีปัญหานะก็คือวัดจากความพึงพอใจว่าให้ให้ให้ไอ้หนูมาเรียนที่บ้านเนี่ยนะฮะกับเรียนที่โรงเรียนนี่นะฮะออนไลน์กับไม่ออนไลน์เนี่ย เป็นไงพึงพอใจไหมดีไหมอันไหนดีกว่ากันก็ถามทำนองนี้ประเมิน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
หลังจากมีการประเมินแล้วก็ขอให้มีการ มีการ อะไร feedback กลับไป ตรงไหนที่มีเป็นปัญหาอุปสรรคในการประเมินข้อไหนประเด็นไหนในเรื่องของครูก็ดีในเรื่องของนักเรียนก็ดีเรื่องผู้ปกครองก็ดีตรงไหนมันยังไม่เหมาะสม นะ ก็มีการปรับปรุงแก้ไขนะหลังจากปรับปรุงแก้ไขเสร็จก็จะได้รูปแบบที่สมบูรณ์ นะครับ นะ จดทันไหมอันนี้คือข้อเสนอแนะสำหรับคุณแต่ในภาพรวมได้ดีมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือในส่วนที่ ที่ผมได้อ่านมาแล้วนะโดยภาพรวมก็ถือว่าดีดีมากมีประโยชน์นะฮะ ก็ ให้แค่เพิ่มรายละเอียดในบางส่วนบางตอนอย่างที่ได้บอกแล้วครับ
ค่ะ
แค่ อยากจะ นมัสการ นิมนต์ท่าน พระมหาสกุลนะฮะท่านได้ให้ให้ให้ คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับรูปแบบหรือว่ามี ข้อคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมกราบนมัสการครับ
ขอเจริญพรท่านอาจารย์ เจริญพรท่านอาจารย์ศศิพิมพ์แขนะ <laughs> แสดงความยินดีด้วย <laughs> นะท่านอาจารย์พูดถึงขนาดนี้ก็แปลว่าผ่าน <laughs> ได้อย่างสบายใจรู้สึกว่าก่อนจะเข้าห้องสอบวันนี้นะไหว้พระทั้งสี่ทิศเลย <laughs> แต่ละท่านแต่ละท่านกว่าจะมาถึงประมาณนี้ก็อันนี้เราเรียกว่าเป็นการสอบนะเพื่อจะให้รู้ว่าในความคิดที่เราจะทำเนี่ยโครงร่างเนี่ยมันเป็นพิมพ์เขียวในการทำงานวิจัย
อืม
ถ้าถ้ามันชัดตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็จะไปถูก ถ้ามันไม่ชัดตอนนี้กำลังหาไฟฉายกำลังหาโคมสองทางอยู่ท่านครูบาอาจารย์ก็มาเป็นโคมสองทางให้เรา นะเพื่อที่จะทำให้งานมันชัดด้วยแล้วสามารถที่จะทำได้แล้วก็เป็นประโยชน์นะอาจารย์ก็ในฐานะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็ ต่อคือคือหลังจากที่ได้ฟัง มาตั้งแต่ตอนเช้าคือหลายหลายหลายคนเข้าเนี่ยก็จะมีชื่อของอาจารย์ศศิพิมพ์แขในชื่อเรื่องวิจัยเนี่ยที่มันมีชื่อสองอย่าง mix กันอาจารย์นะคืออาจารย์ใช้คำว่าแนวทางการพัฒนารูปแบบซึ่งมันซ้อนกันระหว่าง
อืม
จริงๆแล้วเราเคยแยกกันว่าถ้าแผนขอเนี่ยจะใช้เฉพาะแนวทางของอาจารย์ศศิพิมพ์แขเนี่ยเป็นแนวทางนะคือพยายามจะให้ลดทอนว่ามันไม่หนักเท่ากับ
อืม
thesis แต่อาจารย์ก็ ยกงานของอาจารย์จะไปที่เท่า thesis ถ้าจะ thesis เนี่ยจะจะเสนอว่าจะแนวทางจะเอาออกนะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นมันจะกลายเป็นการพัฒนารูปแบบนะถ้าการพัฒนารูปแบบนั้นแสดงว่าต้องมีการประเมินสุดท้ายแล้วก็ต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าจะเลือกเอาการพัฒนารูปแบบก็คือต้องตัดแนวทางทิ้งจะได้ไม่สับสนเพราะว่ารูปแบบกับแนวทางมันคืออันเดียวกันคือมันต้องเป็นตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น
ใช่
นะแต่ถ้าเกิดว่าจะไม่เอาคำว่ารูปแบบจะใช้คำว่าแนวทางการพัฒนาการบริหารงานโอเคก็จะใช้คำอันนี้คือเลือกนะแล้วก็จะจะได้ตัดคำได้เพราะจะเกี่ยวข้องกับชื่อเรื่องที่เราส่งไปอนุมัติแล้วแต่ว่าเราสามารถแก้ไขได้นะชื่อเรื่องของนักศึกษายังสามารถแก้ไขได้และนอกจากนั้นก็ จะมีก็เรื่องของการเรียบเรียงเดี๋ยวต้องค่อยมา discuss กันอีกทีหนึ่งว่าตรงไหนที่มันบกพร่องไปแล้วก็ไปเพิ่มเติมตามที่อาจารย์ท่านได้ให้ข้อเสนอแนะแล้วนะแล้วก็ ไม่ไม่ใช่แต่ของอาจารย์ศศิพิมพ์แขนะอันนี้พูดพูดเผื่อเลยในฐานะที่ สอบมาทั้งแปดท่านเลยก็จะนำนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่ฟอร์มของการทำวิทยานิพนธ์ที่อยู่ในรูปแบบของคณะศึกษาศาสตร์ของเราอันนี้อันนี้ฝากทุกคนเลยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปตามภาพก็จะได้ช่วยกันดูในตรงนี้เพื่อให้จะมันเข้าฝักเข้าฟอร์มอยู่ในฟอร์มของคณะศึกษาศาสตร์ของเราด้วยนะขอเจริญพรท่านอาจารย์
ครับ กราบนมัสการขอบพระคุณครับ ดรชาลีนะในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาร่วมมีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
เอ่อ ปัญหาจริงๆของสารศาสตร์ของศศิพิมพ์แขนี่คืออะไร ที่ต้องทำวิจัยปัญหาจริงๆคืออะไร
คือคุณ
เพราะใน คืออะไรคืออะไร
ก็คือการสอนออนไลน์ของคุณครูอะค่ะที่ที่
เป็นปัญหาเป็นปัญหา
ค่ะตอนแรกที่เป็นปัญหาเพราะว่าเราไม่เคยแบบไม่เคยสอนออนไลน์มันเป็นปัญหาที่เหมือนกับข้ามคืนนะคะหักศอกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นพอมีโควิดปุ๊บ เขาประกาศให้หยุดปุ๊บครูสอนออนไลน์ปุ๊บแล้วก็ครูเราไม่เคยจับไงคะ ก็เลยมีปัญหาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แต่ แต่พอตรงนี้ปุ๊บเขียนบอกว่า โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศล้านนาครูมีความรู้ความสามารถด้านการสอนด้านเทคโนโลยีเพียงพอ มีทักษะการใช้สื่อวัสดุอุปกรณ์ในความพร้อมด้านสื่อการเรียนการสอนติดตามผล เอ่อการติดตามผลการนิเทศสร้างความรู้ความเข้าใจสนับสนุนให้เกิดการนิเทศการเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อเตรียมพร้อมในการสอนรูปแบบออนไลน์การใช้เทคโนโลยีให้ครูมีความพร้อม มีความมั่นใจสรุป มันมีปัญหาหรือมันไม่มีปัญหากันแน่
มีปัญหาค่ะมีปัญหา
อ่าโอเค
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาต้องเขียนใหม่
ค่ะ
เนาะต้องเขียนใหม่
ค่ะ
ว่าการสอนออนไลน์ของสารศาสตร์เนี่ยมันมีปัญหา นะครับอ้างอิงปัญหาว่าเราไปสังเกตมาเราไปสัมภาษณ์มา มีข้อมูลจริงๆ ที่ไม่ได้พูดลอยๆว่ามันคือปัญหา เพราะตอนนี้ตามตามที่มองตรงนี้คือดูแล้วมันไม่มีปัญหา เราต้องเขียนให้มันมีปัญหาแล้วเพราะมีปัญหาเราถึงจะหาทางแก้ปัญหาไง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะหาแนวทางพัฒนาการสอนออนไลน์ไง เพราะมันมีปัญหาการสอนออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
เนาะอาจจะใช้การ survey สำรวจอย่างตรงเนี้ยที่ที่มองตรงนี้เนาะสำรวจดูว่า
ค่ะ
เออใช้แนวทางคล้ายๆกับของวรวุฒิเมื่อกี้อาจจะใช้ใช้กรอบการการการ survey ของสปทอ่ะคือสมรรถนะครู
ค่ะ
ด้านการใช้เทคโนโลยีของสปทซึ่งมันมีสามด้านว่าเอ้ยในกลุ่มที่มีความจำมีถ้าเป็นเป็นมีกี่คน ร้อยละเท่าไหร่ไอ้กลุ่มทักษะมีเท่าไหร่ไอ้กลุ่มประยุกต์ใช้นะมีเท่าไหร่มันมีปัญหาปัญหามากที่สุดคือกลุ่มไหนอ่ะ
ค่ะ
หรือทั้งหมดเฉลี่ยทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยคือที่มาของปัญหา เนาะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ในการรีวิวบทที่สองนะครับในเรื่องสำคัญมากเลย เอ่อการรีวิวเนี่ยอันที่หนึ่งจะต้องรีวิวให้ส่วนมากเขาจะเขียนเป็นร้อยแก้วนะและอ้างอิงข้อมูล
ค่ะ
นะครับให้มันเป็นลักษณะของ deductive ก็คือเรื่องของหลักการทฤษฎี
ค่ะ